สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำกิจกรรมใหม่กันสักหน่อยนะ เป็นกิจกรรมแรกเลยนะของเกมนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมจับตาดูการคบเพื่อนของเด็กนะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมีเวลาให้เราทำทั้งหมด ยี่สิบ วันด้วยกันนะ แล้วก็คนที่จะทำได้เนี่ยต้องเลเวล Internaut ถึงเลเวล สามสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องหลักต้องถึงบทที่ สอง บทสลับฉากด้วยนั่นเองนะ ถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ ในส่วนของของรางวัลเนี่ยหลักๆเลยก็คือถ้าเราทำเสร็จทั้งหมดนะครับจะได้ตัวสุ่มน้อง Bangboo มาห้าใบนะครับ และก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะได้ Polychrome มาด้วยวันละ หนึ่งร้อย นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้จะปลดล็อกเป็นรายวันนะมีเวลาให้เราทำประมาณ ห้า วันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะดองทำทีเดียวเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะดองได้เหมือนกันนะใครที่ยังไม่ได้อยากทำตอนนี้เนาะรอให้มันปลดครบ ห้า วันก่อนค่อยไปไล่ทำทีเดียวก็น่าจะได้นะครับซึ่งรวมกันทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ Polychrome มา ห้าร้อย เม็ดนั่นเองนะครับผมเติม Zenless Zone Zero ถูกไวสุดๆที่ Richman Shop ทัก LINE at Richman Shop หรือเติมเว็บไซต์ richmanshop dot com ได้เลยเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมแบ่งจ่ายได้นานสูงสุด สิบ เดือนมีเกมชั้นนำมากมายเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนคุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำ LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ แอล ดี เพลเยอร์ ดอท เน็ต ได้เลยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับการเริ่ม quest อันแรกเนี่ยคือผมทำเสร็จไปแล้วเนาะอาจจะไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะครับทุกคนแต่ถ้าเพื่อนๆจะเริ่มเนาะก็จะมีน้อง Bangboo ยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาคุยกับน้องได้เลยนะจากนั้นน้องเขาก็จะให้เราไปทำ quest นะครับผมซึ่งเราก็เข้ามาเล่นใน เอช ดี ดี ของเราได้เลยและทีนี้ก็จะมีโหมดให้เราเล่นอยู่ที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับทุกคนแล้วกดเข้าไปเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นในด่านนะครับซึ่งเขาก็จะให้เราวิ่งตีมอนง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากตีมอนนะก็วิ่งตีไปแบบสัก สองสาม ช่วงนะครับผมแค่นั้นก็เสร็จแล้วจากนั้นเราก็วิ่งมาส่ง quest กับน้อง Bangboo นะครับทุกคนแล้วทีนี้เขาจะให้เรารอไปวันถัดไปนะถ้าเกิดว่าวันแรกที่เราจบ quest เนี่ยมันดึกมากจนเกินไปเนาะเขาก็จะให้เรารอวันรุ่งสางนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปต่อกันใน quest ที่สองนะครับซึ่งใน quest ที่สองนี้นะครับน้องเขาบอกว่ามีคำขอที่คาดไม่ถึงนะครับให้เราไปเจอกันที่ลานจอดรถเนาะหรือถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนต่อนะครับผมก็กดตัว E ขึ้นมาได้เลยนะอันนี้คืออิงจากเวอร์ชัน พี ซี นะครับทุกคนเพื่อเข้ามาในหน้ากำหนดการของ Internaut นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสีเขียวๆแบบนี้อยู่เนาะเราก็กดตามรอยไปได้เลยซึ่งอันนี้ผมก็จะวับไปที่หัวหน้าแมวเหมียวนะครับผมที่อยู่ในลานจอดรถนะอ่าจากนั้นก็จะเจอกับน้อง Bangboo อยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่า ในแผนที่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะเผื่อว่าใครไม่ทราบนะครับก็คือด้านล่างตรงนี้ถ้าขึ้นเป็นรูปหมีแบบนี้ก็คือมีเบนอยู่ในแผนที่นี้นะคนที่อัพเลเวลขึ้นมาประมาณเลเวลสามสิบกว่าๆหรือสามสิบห้านี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเราจะสามารถเพิ่มค่าความสนิทกับตัวละครที่เราใช้งานได้นะครับซึ่งพอเราได้ความสนิทเยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถนำตัวละครนั้นมาตั้งเป็นโปรไฟล์ได้อะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยหมายความว่าในแผนที่นี้มีตัวละครนี้อยู่นะครับผมแล้วก็มี quest ที่สามารถรับได้หนึ่ง quest ประมาณนั้นนะซึ่งก่อนหน้าที่จะไปรับน้อง Bangboo เนาะเดี๋ยวผมขอวิ่งหาเบนก่อนแล้วกันนะทุกคนอ่านี่เลยอยู่ใกล้ๆนะแล้วก็มาคุยนะครับบางทีเนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้กับตัวละครนี้ได้นะครับผมแล้วทีนี้เวลาที่เราจะเลือกคำตอบเนี่ยก็พยายามเลือกคำตอบที่คิดว่าน่าจะถูกใจตัวละครนั้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเราเลือกคำตอบไม่ถูกใจเขาเนี่ยเราจะไม่ได้ค่าความสนิทนะแต่ถ้าเราเลือกถูกเนี่ยก็จะมีแถบเด้งขึ้นมานะครับว่าตัวละครนี้เขาเชื่อใจเรามากขึ้นประมาณนั้นนะครับผมซึ่งแนวทางในการเลือกนะแล้วก็พยายามอ่านดูนะครับผมแล้วก็เลือกอะไรก็ตามที่เป็นการคล้อยตามไปกับตัวละครนั้นนะครับอย่างเช่นตัวละครเนี่ยเห็นว่าชานมไข่มุกอร่อยเราก็อาจจะเลือกไปทำนองเดียวกันนะครับว่าเอ้ยเราก็เห็นด้วยนะแล้วก็คิดว่าชานมเนี่ยน่าจะอร่อยเหมือนกันประมาณนั้นนะครับผมหรือว่าเลือกเป็นอะไรก็ตามที่เป็นการชื่นชมตัวละครนั้นนะครับผมเอาง่ายๆว่าคล้อยตามไปกับตัวละครนั้นนะครับผมเพื่อให้เขาเชื่อใจเรามากขึ้นนะนี่นะครับผมเมื่อกี้ผมเลือกเป็นตัวเลือกข้างล่างเนาะก็ขึ้นค่าเชื่อใจแบบนี้มานะครับอ่าซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะเลือกอะไรเนี่ยส่วนใหญ่นะคำตอบข้างล่างมักจะเป็นคำตอบที่ตัวละครนั้นเขาชอบนะครับทุกคนอันนี้คือเท่าที่ผมสังเกตนะเออส่วนใหญ่นะแต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งนะครับทุกคนแค่ส่วนใหญ่ตัวเลือกข้างล่างเนี่ยมักจะดีกว่านะครับผมนี่นะครับพอเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีรูป เอ็น พี ซี แล้วก็ไม่มีรูป quest ขึ้นแล้วนะครับทีนี้เราไปทำ quest กิจกรรมของเรากันต่อเนาะก็มาคุยกับน้อง Bangboo Safety นะครับจากนั้นน้องก็จะให้เราไปตามหาเพื่อนของน้องนะครับผมเพื่อมารวมตัวกันถ่ายรูปนะซึ่งน้องเขาบอกว่าจะอยู่บนที่สูงของ Blank Street นะครับซึ่งเราก็ขึ้นตรงนี้ไปได้เลยเนาะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนนะอ่าแล้วก็จะมาเจอกับน้อง Bangboo luckyboo นะครับทุกคนตัวสีขาวนะมีกระดิ่งด้วยน่ารักมากๆเลยพอเสร็จแล้วเราก็ลงลิฟต์มาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องพาน้อง luckyboo เนี่ยไปพบกับเอเมเลียนก่อนนะครับผมซึ่งเราก็จะ warp ไปที่ลานจอดรถนะครับทุกคนพอ warp มาเสร็จแล้วเราก็จะเจอกับน้อง Bangboo สี่คนนะครับผมกำลังยืนคุยกันอยู่เนาะซึ่งน้องๆเขาก็จะคุยเกี่ยวกับการตามหา Golden Bangboo นะครับทุกคนเขาตามจับ Golden Bangboo อยู่ประมาณนั้นนะเออเขาก็รวมตัวกันอะไรทำนองนั้นแหละนะครับคือผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะส่วนใหญ่ก็กดกดข้ามๆไปนะครับทุกคนและทีนี้น้องๆเขาก็จะให้เราไปถ่ายรูปหมู่นะครับทุกคนสองรูปด้วยกันเนาะเราก็ warp ไปที่ร้าน gadget ได้เลยนะครับพอมาถึงร้าน gadget แล้วก็มาคุยกับตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปไอติมเนาะแล้วก็มีให้เราเลือกสองอันนะผมก็จะเลือกอันแรกไปก่อนละกันนะครับมาดูว่าน้องเขาจะให้ถ่ายรูปยังไงบ้างนะครับอันแรกนะครับทุกคนนี่นะครับมีท้อง Bangboo อยู่เต็มเลยนะครับแล้วก็ ดูก่อนนะครับผมน่าจะให้เราหามุมที่แบบน่าจะเจอน้องๆครบทุกตัวหรือเปล่านะครับมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะทุกคนประมาณหกเอ้ยนี่ไงมีด้านหลังด้วยเจ็ดนะครับผมมีน้อง Bangboo อยู่เจ็ดคนนะเอ่อนี่ไงนะครับเขาบอกว่ามีอยู่กี่ตัวนะก็เจ็ดนะครับถ้าผมนับไม่ผิดนะอ้าวไม่ถูกไม่ถูกนะทุกคนมีมีซุ่มด้วยเหรออ่าโอเคเอาใหม่นะครับมาลองนับดูใหม่ตรงเนี้ยสามนะครับเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยผมเจอสามนะสี่น้องฉลามห้าน้องเขียวนะครับโอ้ยนี่ไงหกน้องข้างในนะครับเนี่ยหกนะครับผมแล้วก็เจ็ดก็มีเจ็ดนี่นะอ๋อนี่อยู่ด้านบนนะครับทุกคนเพิ่งเห็นอยู่บนป้ายนะครับไม่เลื่อนขึ้นมาก็คือไม่เจอเลยโอเคสรุปมีน้อง Bangboo อยู่แปดคนด้วยกันนะครับอ่าน้องบานาน่านะครับก็แปดโอเคอันนี้น่าจะถูกแล้วแหละนะครับผมโอเคเรียบร้อยสำหรับอันแรกทีนี้มาดูกันต่อที่อันที่สองนะครับรูปหมูฉลองนะซึ่งก็จะมีความชอบของน้องๆอยู่นะครับว่าแต่ละตัวเขาอยากอยู่มุมไหนของกล้องน้องเขาบอกว่าน้อง luckyboo เนี่ยอยากจะออกกล้องเต็มตัวนะครับซึ่ง luckyboo อยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็เอมิเลียนอยากจะยืนอยู่บนไอศครีมนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับนี่ยืนอยู่บนไอศครีมแล้วก็น้องซูโม่บูนะครับอยากยืนอยู่ข้างซ้ายของเพนกวินบูนะครับก็ข้างซ้ายโอเคอ่ามุมนี้นะครับถ้าเราเลื่อนถูกเนี่ยก็จะมีติ๊กถูกหมดแบบนี้เนาะแล้วก็กดถ่ายได้เลยโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้เราก็กลับไปคุยกับน้องๆที่ลานจอดรถต่อเหมือนเดิมนะจากนั้นเราก็จะวับไปต่อกันที่เคาน์เตอร์แล้วเราก็จะได้มาคุยกับพี่ชายของตัวเองเนาะคุยกันเสร็จแล้วต่างๆนานานะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะของวันนี้นะครับผมแล้วเราก็รอวันถัดไปนะครับผมที่จะปลดล็อกกิจกรรมมาให้เราทำเนาะทีนี้เราก็มารับของรางวัลกันนะครับทุกคนมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับทุกคนคือเราจะได้ luckyboo นั่นเองนะครับทุกคนเป็นน้อง Bangboo ที่จะได้จากกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมนี้ไปอาจจะไม่มีโอกาสหาน้องได้อีกแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็รีบๆมาทำกันด้วยเนาะในส่วนของรางวัลกิจกรรมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะเราก็จะได้เป็น Polychrome มานนะครับผมรวมกันเนาะหนึ่งวันได้หนึ่งร้อย Polychrome นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาลองดูน้อง luckyboo ในร้านค้าปรับแต่งกันสักหน่อยนะครับผม skill ของน้องนะครับผมก็จะไปทางความเสียหายกายภาพนะอันนี้คือ skill active นะครับทุกคนแล้วก็สะสมค่า Physical Anomaly เนาะตัวคูณ damage นะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งร้อยสี่สิบนะก็จะเป็น damage เล็กๆนะครับแต่ว่าทำ damage ได้รัวๆประมาณนั้นแล้วก็มีตัวคูณค่า daze ด้วยหรือว่าค่าเก็บ stun นะครับผมก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า เนาะคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ cooldown ยี่สิบสอง วินะครับส่วนความสามารถเพิ่มเติมนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามีทีมที่มีตัวละครสายกายภาพสองตัวขึ้นไปนะซึ่งจะทำให้การสะสมค่า Anomaly นะครับของ skill Active เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเวลา strike ต่อเนื่องนะครับของ skill Active จะยาวนานขึ้น ศูนย์จุดแปด วินาทีนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้ปลดเนาะหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าถ้าเราอัพเลเวลขึ้นไปหรือว่าปลดล็อกเลเวลตัวละครออกไปเนี่ย skill ช่องสุดท้ายจะปลดล็อกมาให้หรือเปล่านะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนมากันแบบสั้นๆเนาะเพราะว่าเป็นกิจกรรมแรกของเกมนะครับก็เลยมาทำเก็บไว้ในช่องสักหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็เผื่อบางคนที่แบบไม่ทราบด้วยว่าเออมันต้องเริ่ม quest อะไรยังไงนะครับผมก็เผื่อจะดูเป็นแนวทางได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ